ครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับ เรื่องเอ่อ มอเตอร์ไกวเปนะครับ มอเตอร์ไกวเปเด็กนะครับ ถ้าใครซื้อมาติดตั้งแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องแกว่งนะครับ ไม่ต้องมาคอยนั่งแกว่ง ทุกนาทีนะครับ เราสามารถที่จะไปทำงานอื่นได้นะครับ หลังจากที่ว่า เด็กเขาหลับแล้วนะครับ ก็จะสะดวกครับ ครับ วันนี้จะมีเรื่องมาแชร์ครับสองเรื่องนะครับ ที่ผมเจอนะครับ บางคน ถามว่าทำไม เกว เปไม่ยอมไกวนะครับ ทั้งๆที่มอเตอร์แกว่งนะครับ ก็ทำงานนะครับ สาเหตุนะครับที่ผม หลักๆที่เจอนะครับสองอย่างนะครับหนึ่งคือ เปครับไม่มีน้ำหนักนะครับ เปไม่มีน้ำหนักนะครับ เปต้องมีน้ำหนักนะครับมา มันถึง จะไปได้แบบนี้นะครับ ถึงจะแกว่งได้แบบนี้นะครับ สองครับ สาเหตุที่สองนะครับ ที่เปไม่ยอมไกวนะครับ คือระยะของเปนะครับ มันหย่อนเกินครับ เนี่ยครับ ระยะเนี่ย มัน มันหย่อนมันหย่อนเกินนะครับ คือมันตกท้องช้างเยอะไปนะครับ มันก็เลย เปมันก็เลยไม่แกว่งนะครับ ทั้งๆที่มอเตอร์ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เปนะครับ ตัวผ้าของเปเองเนี่ยคือต้องมีความตึงนิดนึง ก็คือปรับล็อกนะครับ ปรับล็อกยืดออกนะครับ หัวเนี่ยครับ กับหัวนี้นะครับ ให้มัน ยืดออกนะครับ เพื่อที่จะให้เปตัวนี้ครับ ตึง เปถึงจะ ถูกไกวได้ด้วยมอเตอร์ไกวเปนะครับ มีอยู่สองอย่างครับ ที่ผมเจอ ส่วนสาเหตุอื่นที่ทำไมเปไม่แกว่งนะครับ ก็ยังไม่เจอนะครับ ก็แชร์ไว้ครับ เพราะว่า ลองอะไรหลายๆอย่างแล้วนะครับ ก็อย่างที่อธิบายไปครับ เปไม่มีน้ำหนักกับ ตัวเปครับหย่อนไปครับ สองอย่าง ใครมีคอมเมนต์อะไรหรือว่า มีประสบการณ์อะไรก็เข้ามาแชร์กันได้ครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ขอตัว ก่อนครับ สวัสดีครับ